อันที่หนึ่งเอาปูนเนาะ ปูนเขียว
10 สอบบ่
ปูนเขียวจักสอบ สองต้น สองต้นการใน40เป้า สองต้น40สอบ
สอบ33มานำดาวธรรมนี่เด้
จ้ะ อันนั้นคือตัวคนอันแพง
ออกแล้วบัตรฮะ
นี่บังดูหันมันเป็นทึมนะจนว่า
เอามันอักเสบ
โป้ลกโปกยาลงได้ เพียจนมันใหญ่ๆเฮียนะกงโปงอยู่เนี่ย
ใครกินส้มอันนี้นะเวทก็ได้
นี่ อันนี้แมนหมดเลยเนี่ย
เอามันอักเสบได้แขวมา
ฮันแหละแต่ว่าไปให้เขากัดอะไรรอ เพีย ป้านี่ยังโปลกโปกเป็นนั่นคือพุ่นน่ะ
ยาตัวนี้ค่ะมันกิน
เอามาไปยังให้กินคู่กันเลยบ่
เออให้กินฟูกันเลย
เออ
ไปที่
สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง Thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ก็ตากแดด <laughs> อยู่ที่ตลาดเมืองชลบุรีเนาะตลาดบ้านทิพย์เองก็คือ ในคลิปนี้ทิพย์ก็จะมา ซื้อของไปมอบให้วัดเนาะเพราะว่า ท่านผู้ชมอาจจะยังคง จื่อได้จำได้เนาะคลิปที่ทิพย์เคยสัมภาษณ์ ในบ้านว่าเพิ่นยังต้องการอีหยังในการพัฒนาวัดนะเนาะซึ่งก็มีแฟนคลับส่งเงินมาเพื่อร่วมทำบุญกับทิพย์ด้วยการสร้าง สร้างเฮ็ดวัดนำกันเนาะมีแต่ฐานฝากมาซึ่งก็เป็นจำนวนเงินอยู่ 3,000 บาทฉะนั้นทิพย์ก็เลยจะ มอบตาม 3,000 บาทแต่ว่าทิพย์จะซื้อเป็นอุปกรณ์ให้เนาะก็คือ
เป็นปูนเนาะ
ซื้อเป็นปูน ซื้อเป็นโอ้ย
เป็นปูนราคาประมาณจักสอบเกาะ
คือ 3,000 บาท ถ้าเขาแตกอยู่นี่ก็คืออันนะจะได้อยู่310เนาะ310กับประมาณ 600,000 ไปกว่าบาทไอ้2 600,000 ปลายกีบเนาะแม่ทิพย์ห้ากะหูว่าทิพย์เว้าผิดเนาะคือ ถ้ารายเลท310 3,000 บาทก็จะได้อยู่930,000เนาะบ่แม่น600,000 3,000 ฉะนั้นทิพย์ก็เลยว่าจะไปถามเบิ่งราคาปูนก่อนว่าเท่าใดที่ฮู้ข่าวๆมาก็คือปูนเขียวเนาะเพิ่นอยากได้ปูนเขียวปูนเขียวเพิ่นอยากได้อยู่40สอบแต่ว่าทิพย์ไล่เบิ่งแล้วว่าเงินบ่ครบเนาะก็เลยว่าจะซื้อตามงบซึ่งงบ 3,000 ถ้าทิพย์ไล่3,000ไล่เลท315ก็จะได้อยู่945,000กีบแล้วก็ จะได้ปูนประมาณ28สอบป้ายเนาะ <laughs> หรือว่า แล้วก็เลยว่าถ้ามันบ่พอจังได๋ก็สิได้เติมใส่แต่ว่าเฮาไปเบิ่งก่อนว่าราคาปูนสิเท่าใดถ้ามันน่ะเพิ่นไล่เงินบาทสูงก็สิเอาเงินบาทจ่ายแต่ถ้าแบบเพิ่นไล่ถูกก็สิเอาเงินกีบจ่ายเนาะซั่นเฮาไปเริ่มกันเลยซึ่งมื้อนี้ก็มี สาวแฮปปี้มานำเนาะท่านผู้ชมจะเป็นมือกลองแล้วก็จะ มาปะทวายเครื่องนำกันซึ่งตอนนี้ก็ประมาณเวลา 10 11 10โมงปลายเนาะ
10 โมง แม่นแหละ
ฮ้อนขนาดฮ้อนอีหลี
<laughs> มาพร้อมแดด
ฉะนั้นเขาจะมีหานขายเครื่องอยู่นี่ประมาณ2-3หานเนาะ ซึ่งเมื่อกี้เขาไปเมืองสางมาเนาะไปถามแต่ว่าราคาจะสูงกว่าอยู่นี่เนาะเขาหูมาว่าอยู่นี่หันปูนเขียวสอบละ 33,000 ฉะนั้นเขาก็เลยจะไปลองเมืองแต่ละหานว่าราคาสิเท่าใดแล้วก็ จะได้ซื้ออยู่หานได้เนาะท่านผู้ชมฉะนั้นตามมาเลยเริ่มหานนี้กันเนาะก่อนเนาะ สบีได้ มีปูนเขียวบ่
ปูน บ่มีปูน
บ่มีอ่ะ
อันอื่นเด้อฟังนะ
หานใด หานอาซัวบ่มีบ่
ปูนฟังใส่ปูนฟัง
อ๋ออาหารคนจีนบ่มีเนาะฉะนั้นเราจะไปหานคนลาว หานที่เพิ่น ขายเครื่องก่อสร้างโดยตรงเนาะ ขายเท่าใดขนมครก
ตั้มว่าสิ
ก้อนละพัน สบายดี ใช่ละ สวัสดีมีปูนเขียวบ่
นี่
สอบเท่าไหร่
30,000 กีบอยู่เบื้องนั้นย่อเอ้ย
หอด30สอบบ่
ฮะ
หอด30สอบบ่
บ่ฮอดบ่นี่มื้อหน้าพุ่นนะ
มื้อนี้จักสอบ
เธอแต่ซ้ำสอนมันหมดแล้วอันมื้ออื่นน่ะอยู่
ได้แต่2สอบ โอ้น้อยแท้ 30สอบ
บ่ได้ดอกมื้อนี้เข้ามามื้ออื่น
เออ
มื้อนี้เข้ามาซ้ายเข้ามาตอนค่ำมาเกลือมันโทษก่อน
เออวะอันนี้หาดนี้ได้ซะ
มาเที่ยวกันนี่นะ
แต่ว่าบ่ได้เนาะ
เออมันหมดเข้ามาบ้านหอด
99866 788เอ้ย
เจ้า
อันน่ะเฮาก็ถามเนี่ยอันปูนเขียวหันเอื้อยขายสอบเท่าใด
ปูนเขียวกากระทิงสอบ32
ปูนกากะทิปูนเนี่ยนะมันมีจังยี่ห้อนี่
มีกาสร้าง
กาสั่งกากะทิงใส่ดีคือกันแม่นบ่
กาสร้างสอบ126กากระทิง32
อ๋อ กากะทิง32คันเอา30สอบเอื้อยรุดเท่าใด
โดยอันนี้คาดว่าเป็น30ไรโตกากระทิงไรน้ำสอบหนึ่ง30,000
อ่า อ๋อ30เนาะ
โตกาสร้างไรสอบหนึ่งสองหา
บ่เอากากะทิงอะกากะทิงในห้องไทยแม่นบ่
บ่เป็นปูนลาวเฮาจนหมดเด้อบ่แม่นปูนไทย
อ๋อแต่ว่าอันสร้างกับกะทิงต่างกันจั่งใด
ปูนกระทิงเป็นปูนของสะหวันนะเขตเฮาปูนกาสร้างเป็นปูนภาคเซ
เป็นปูนปากเซ่
อืม
อืม เดี๋ยวเฮาสิถามเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นใส่กาสังหรือกากะทิง
โอเคโอเค
โดย ขอน้ำกินเฮาก็กินก่อน คือว่า อันปูนหั่นเอ้าตาว่าหยังอันปูนหั่นน่ะอันปูนเขียวหั่นมันมีซองยี่ห้อเนาะมีกาสังกับกากะทิงค่ะใส่ตัวใด
เอากระทิงโต50โล
ตัว50โลแม่นบ่
แม่นซ้ำอันน่ะโต40โลมันคุณภาพมันบ่ได้หั้นนะ
กากะทิงตัว50โลเนาะ
แม่น
โอเค
เอาในร้านเฮ็ดทำนี่จังบ่แพง
พอ บ่มี
ฮะ
บ่มีเหลือสองสอบ แล้วก็เลยว่าสิได้สั่งแต่รักษา15มา
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีอ้ายอันมื้อนี้อ้ายไปสะหวันนะเขตบ่
เจ้า แม่น
เอออันเฮิงบ่ได้มา
จังหน่อยแหละกำลังสิเมื่อนี่แหละ
อานะพอดีอันนะเฮาหั้นนะเฮาสิอันบริจาคปูนช่วยวัดบ้านโคกหั้นนะเนาะแล้ววันนี้เฮาอยากสั่งมาแต่หลัก35
บ่
30สอบ30สอบอ้ายเอาค่าขนส่งเท่าใด
เออ30สอบบ่
แม่น
สอบจักเขาคือแก่30สอบนี่บ่ได้ฮอดเบิ่ง
มันก็บ่หลายเนาะ
ต้นป้ายเนาะ
จังว่า ฮอดบ่ฮอดต้นติ
สอบละ50โล500
ต้นปลายเนาะต้นปลาย
ต้นป้ายนี่แหละ
เฮาเอามาช่วยวัดนะอ้ายเฮาช่วยวัดบ้านโคกนี่นะ
เออโอ้เฮาข้อยก็เคยไปช่วยอยู่วัดข้อยจะได้นั่นแหละ
เออ ซั่นอัน
เฮาก็เคยไปช่วยเบิ่งสองสองสอบ
เออๆอ้าย เอาราคาย่อมเยาก็ได้ติเฮ็ดบุญนำกัน
เท่าใดอันเดี๋ยวเอากันบ่ดู
30 สอบ 100,000ได้บ่
ฮะ
100,000ได้บ่
30สอบเนี่ยประมาณ
เอา
150,000ก็บ่ได้บ่เว้า
อันมันงบประมาณ 100,000 เด้อ
มันหนักได้ ฮะ
อันน่ะเฮาไล่ไปก่อนเด้อเพราะว่าเงินเฮา3,000 บาทเนาะ
เออ150,000จะไป
30คูณให้เท่าใด
ช่วยกันแล้ว32
100,000หั่นแหละพอดีงบเลย เอาไปแหละ เอาหรือว่าเงินเฮาหมดวะ
ฮัลโหลเจ้า
อันน่ะ100,000ก็ได้ติอ้าย พอดีงบพอดีจบในงบที่เฮามีเลย
แค่ไปป้ายบ่ได้บ่
100,000หั่นแหละอันนี้เฮายังได้ตืมเงินเฮาเพราะว่าเงินเพิ่นมีแต่3,000เนาะแล้วมันได้แต่แสนเก้าสิบเก้า900,000 ปลายหน่อย
ไผเนาะเว้านี่
ลูกแม่เสิร์ชลูกทานหม้อหน่อย
อันปูนอยู่
ฮะ
เจ้าหน่อยถาม
บ้านน้องพามเขาขายเท่าไหร่ก็
เจ้าหน่อยสิโทรหาใหม่เด้อ
โดยแต่ว่าอันน่ะเดี๋ยวอ้ายเฮาน่ะมีเงินสดแต่ว่าเฮาบ่มีเงินในบัญชีนะเพราะเฮาถอนออกมาคันนั้นเอาแล้วอ้ายจ่ายก่อนแล้วมาเอาเก็บมาเฮาอยู่บ้านได้บ่
ลูกทันหมอหน่อยบ่
แม่นเพราะว่าที่แรกเฮาว่าสิซื้ออยู่บ้านแล้วเฮากดเงินออกมาเนาะแล้วบัดนี้ไปถามอยู่พี่แล้วมันบ่มีปูนหั้นนะก็เลยว่าสิสั่งมาได้พุ่น โดย
ทันหมอหน่อยแนวนนพายอ่ะติ
อัน
แม่นแต่ว่าพอเฮาเสียแล้วเหลือแต่ซื้อ
ยังบ่ฮู้ราคามันนะ
ได้
ว่าต้นเบิ่ง
เออจัก
<laughs> โดย
ก็ยังสิถามราคามันนะ
แม่นแหละ อ่ะเป็นจังได๋โทรหาเฮาเด้อ
เจ้าหน่อยโทรหาใหม่เด้อเจ้าหน่อยโทรหาใหม่
โอเคโอเค
แม่น
ครับ
อยู่บึงกาฬ35เด้อ
35อยู่หนองพามได้มีบ่
เออคัน33แล้วก็อยู่สร้างก็
บ่อยู่หลัก35เขาไหล30,000 30,000ค่าแก่มาอีก100,000
อืม เอาใจไปปัก
เอออันนั้น มีแม่นบ่คันมีก็เอาเลย
ก็ยังแยก
เพิ่นบ่หลุดบ่แต่ว่าเพิ่นส่งฟรีติ
แม่น
เออเฮาก็เอาอยู่นี่เลยคันมันได้นะ ลองถามเพิ่นเบิ่ง ถามเช็กจำนวนพร้อมเด้จังได๋บัดเอาแท้ๆแล้วว่ามื้ออื่นเฮาสั่งมาได้อยู่ว่าสิว่า เพราะว่าคันมันได้แล้วก็ มันมีพร้อมแล้วเอาเลยเงินเฮาก็ถือมาแล้ว
ขนม
อันน่ะอ้ายขายปูนเขียวแม่นบ่
เออเอาขายปูนขายเหล็ก
เอออันน่ะปูนเขียว50โลกากระทิงอ้ายขายเท่าใด
อยู่ไสนี่ไปส่ง
วัดบ้านโคกโนนสว่าง
เออส่งอยู่33
เออ30ก็บ่ได้บ่
โอ้ยเฮาได้แต่32ล่ะ
เออเอาอันนั้นเอาแล้วส่งให้พร้อมตัว
เออเอาส่งให้พร้อม
คันซั่นเฮาเอาอยู่30อันนั้น30สอบและส่งตอนนี้เลยวัดบันโคกเด้อ
เออวัดบ้านโคกนี่ว่าเอากินข้าวกันเด้อนะ
อ่ะโอเคกินข้าวแล้วมาส่งและอันบอกเฮาเด้อ
เออโทรหาเบอร์นี่บ่
แม่นเบอร์นี้เลย
โดยโดยโดย
กากระทิง50กิโล30สอบ โอเค
โดยโดยโดยโตเขาไปส่งเลยโตเสกเมืองโลดถ่ายรูปโดย
โอเคโอเคเอาส่งอยู่วัดบันโคกเด้อโอเคอ่ะขอบใจ
โดยโดยโดยเขาไปส่งอยู่วัดบ้านโคกครูบาเพิ่นรู้จักอยู่แล้ว
เจ้า โอเคโอเค เอามาสวยเรือวัดนั่นแหละ โอเคเอานะผู้นี้
อยู่ไส
<laughs> นาน้องพำ
30
30สอบ32โทรบอกตุกๆก่อนแคนเซิล <laughs> เดี๋ยว
ดูสร้างหาแพง
ฮะ
ดูสร้างหาแพง
มือสางเอาแต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกตุกๆว่าสิเอาน้ำข้าวเนาะแต่ว่าเราว่าสิโทรกลับหั้นนะ เจ้าหน่อยผัดเขาโทรหาเราบ่ได้นี่เจ้าหน่อยผัดว่าสิไปแหวเอาให้เฮา เดี๋ยวโทรบอกแจ้งเจ้าของหานก็ได้เนาะ ตอนนี้เขากำลังสิไปกวดเบิงปูนที่สั่งมาเนาะ เอาขึ้นไปได้ แล้วละบ่
โดย
ใส่นี่
990,000 กีบ
เออมีบินบ่
นี่บินอยู่นี่ นี่เดี๋ยว
2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 2 2 4 6 8 10ครบเนาะ ปูนเคี้ยวกากระทิง50โล30สอบบินอยู่ไส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 960,000อะ
มื้อนี้วันที่16 ไอ้เนาะ ที่เฮงอยู่มื้อนี้30 สอบ ขอแล้วบ่ ขอแล้วบ่นะ
ฮะ
เพิ่นให้หยัง
990,000
ขอเฮงนำเพิ่น
ยังบ่ได้หายยังเลย
โทร990,000
990,000บ่
โดย
แม่น
แม่นบ่
เบิ่งในเกียร์นี่
32 960,000แหละบ่แม่นบ่
แล้วอะไรค่าส่งน้ำพอ
เอาค่าส่งเด้ค่าส่ง
เออค่าส่งบ่ 990,000
ค่าส่ง
ค่าส่ง30,000แม่นแหละ
ส่งไว้
เออส่งไว้มันมีค่าส่งไว้อีก นี่เป็น 25 เนาะ
ส่งช้าๆก็ได้คอยแล่น
ตอบแดงว่าจะมาส่ง
เดี๋ยว
พยายามช่วยกันแหละนางเอ้ย
<laughs> เออเฮาอันนั้นเฮาก็สิมาซอยเพราะว่ามื้อก่อนหั้นเฮาก็ไปซอยอันแม่เฒ่าอยู่บ้านตุงแย่เพิ่น
โอ้แม่เฒ่าว่าอย่าง
ญาติบ่แม่นพี่น้องเฮาดอกแต่ว่าแฟนคลับเพิ่นบอกให้ช่วย1
ไป
2 3 4 5 6 7 8 9อันนั้นต้องมอบอยู่พุ่น
90
30ต้องมอบอยู่บ่อนปูนเด้เพราะว่าซึ่งตอนนี้เนาะอันน่ะเงินที่เพิ่นช่วยเหลือหั้นคือมี 3,000 บาทเนาะหนึ่งในหั้นก็มี อันนั้นของที่1,100 <laughs> ของที่1,100ก็ของแฟนคลับส่งมาคือเก่านั่นแหละซึ่งมาแตกเป็นเงินกีบเนาะรายเลท315ก็ตกอยู่945,000แต่ว่าปูนนี้30สอบสอบละ32ก็ตกอยู่300,000เอ้ย
990
960,000บวกค่าขนส่ง30พอดีเป็น 990,000เนาะเลยที่ก็ตืมให้อันนี้เป็นผู้มาส่งปูน <laughs> บริษัท
90 บริษัทน้อยๆเจ้าของบริษัทเด้อนี่เด้อเบิ่งเด้อนี่
<laughs> ไอ้เหี้ยนะ 1 2 3รุดกับบ่ได้บ่4 5 6 7 8
ได้ได้
แม่น
9เนาะเอา900,000
คันของแท้มาสิรุดได้อยู่
1 6 6อันดับ8 9เนาะอันนี้
โดย ຂອບໃຈ
ตอนนี้ทิพย์ก็กำลังสิมอบให้เพิ่นเนาะก็คือมีพ่อบ้านเนาะแล้วก็มีครูบาประจำวัดเนาะ
นี่ก็ <coughs> ข้าพเจ้าเนาะตั้งหน้าให้อำนาจการปกครองบ้านโนนสว่างเนาะคือกับทางทิพย์นี้เนาะได้มามอบปูนเป็นจำนวน30ซอบเนาะทางอำนาจการปกครองพร้อมด้วยญาครูเนาะอยู่ในเจ้าอธิการวัดผู้ไสยารามก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ข้าพเจ้าขอแสดงความดีอกดีใจและก็ขอบใจนำบรรดา
เดี๋ยวครูบา
กลุ่ม
ปิดเสียงให้หน่อยเดี๋ยวมัน
ประกอบ การเนาะหรือว่าบริษัทเนาะหรือว่าทางนางทิพย์ที่ตั้งนาเนาะทางบริษัทนี้เนาะก็ขอ
แต่ตั้งหาให้อันแฟนคลับ
ตั้งหน้าให้แฟนคลับเนาะทางนางทิพย์นี้ก็เพิ่นก็ได้ตั้งหน้าให้แฟนคลับเพิ่นก็ได้มามอบปูนจำนวน30ซอบเนาะอันนี้ก็ขอแสดงความขอบมุกขอบใจนำบรรดาบริษัทหยังก็ลืมนะ
ทางแฟนคลับเพิ่น
แฟนคลับเนาะอันนี้ก็ขอขอบใจนำเนาะ
เอาก็ขอบอกขอบใจนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหรือว่าทางแฟนคลับเพิ่นเนาะแต่เป็นตัวแทนคือแม่ออกทิพย์มามอบปูนจำนวน30สอบให้แก่วัดโพธิ์สัญญารามบ้านโนนสว่างเมืองชนบุรีเฮาทางอาตมาก็ขอขอบอกขอบใจนำหลายๆเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่มาร่วมโมทนาทานสร้างห้องน้ำที่วัดโพธิ์สัญญารามทางอาตมาภาพก็บ่มีสิ่งใดตอบแทนบุญคุณก็มีแต่ความ <coughs> ขอบอกขอบใจหลายๆให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจงมีความสุขกายสุขใจสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีแต่อายุวรรณะสุขะพละสุขสว่างตลอดปีตลอดไปเธอสาธุอันนี้ก็ขอเฮียนเชิญเจริญพรออกตนญาติโยมที่มีจิตใจใส่ศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเชิญมาร่วมโมทนาสร้างห้องน้ำวัดโพธิ์สัญญารามเฮาที่กำลังก่อสร้างทางวัดก็ขาดตกบกพร่องเป็นสังกะสีบ่หรือว่าเป็นเครื่องมุงหลังคาเนาะตอนนี้ก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสังกะสีแล้วก็เป็นไม้ หรือว่าไม้ซียั่วหรือไม้ขาวเนาะ ทางวัดก็ยังต้องการหลายก็ต่อไปทางอาตมาภาพก็ สิได้สร้าง โรงทานหรือว่าทาง ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่า เฮือนครัวเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจนำแม่ออกทิพย์ที่เป็นตัวแทนมาบริจาคในมื้อนี้ ก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจสุขภาพเข้มแข็งเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีแต่อายุวรรณะสุขะพละสุขสมหวังตลอดปีตลอดไปเธอสาธุ
กะอันนี้ก็มอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมสำหรับ ช่วยเหลือสร้างวัดเนาะซึ่งเป็นเงินอยู่ 3,000 บาท แต่ว่าซื้อเป็นปูนได้อยู่ 30 สอบนั่นเอง อันนี้ก็ทิพย์ต้องขอขอบคุณแฟนคลับหลายๆเนาะที่ร่วมทำบุญกับทิพย์ทั้งสองท่านเนาะจากอุตรดิตถ์แล้วก็จากทางสุรินทร์เนาะก็ขอให้ผลบุญที่เฮ็ดร่วมกันมาก็ขอให้ หนุนนำเนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ได้สมความปรารถนาบ่ว่าทั้งชาตินี้และก็ชาติหน้าพร้อมเนาะต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่คอยช่วยเหลือทิพย์แล้วก็คอย แนะนำคอยบอกแต่สิ่งดีๆนำเนาะก็ ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับติดตามผลงานมาโดยตลอดแล้วก็ คอยให้กำลังใจเนาะก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย